ก็สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตวิธีการถอดกระจกหน้าของหมวกกันน็อก ZEUS Helmet นะครับ ตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น 913 จริงๆ ตัวนี้เป็น motard นะครับ มันจะมีแก๊ปอยู่ข้างบน แต่แก๊ปนี่ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่ามันถอดเข้าถอดออกง่ายเนาะแต่ว่ามี พี่ที่ซื้อไปในเพจเขาว่าถอดอยากทราบวิธีการถอดเนาะ วิธีการนะครับผมให้เราดูตรงชิลนะครับ ผมให้เรายกชิลขึ้น ยกชิลขึ้นมาก่อนนะครับ ยกชิลขึ้นมาก่อน เราจะเห็นตรงนี้นะครับ ผมมันจะกดได้เห็นไหมครับ ให้เราทำการกดตัวนี้ค้างไว้เข้าไปกดเข้าไปลึกๆนะครับ กดเข้าไปลึกๆเสร็จแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับผมขยับชิลเพื่อให้ตัวสลักล็อกตัวเนี้ยมันหลุดออกมา แล้วก็เอาตัวสลักล็อกกลมๆด้านในครับ มันจะเลื่อนออกมาตรงนี้ แนวนี้นะครับ เลื่อนออกมาแนวนี้เลย นี่นะครับ นี่นะครับ กดลงไป เสร็จแล้วงัดชิลมันแล้วก็ดันออกมา เห็นไหมครับ ตอนนี้มันก็จะหลุด กลไกมันก็ไม่มีอะไรมากครับผม มันแค่เป็นตัวกลมๆเนี่ย เสียบเข้าไปด้านในเพื่อยึด และตัวนี้ก็จะเป็นตัวสลักฟันปลาเพื่อเอาไว้ยก มาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผม กดตรงนี้นะครับ ผมขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึง นี่ กดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดันออกมา เห็นไหมครับ มันจะหลุดออกมา เสร็จแล้ว นี่ ส่วนวิธีการใส่นะครับผม วิธีการใส่กลับ เราจะเล็งตัวกลมๆนี้นะครับ ให้อยู่ตรงร่องของมัน นี่ เสร็จแล้วเราก็ดันเข้าไป แบบนี้ เห็นไหมครับ วิธีใส่อ่ะมันจะง่าย แบบนี้นะครับ นี่ยกขึ้นมานิดนึงเพื่อจะได้จับง่ายๆ เสียบเข้าไปก่อนนะครับ ให้ตรงร่องกลมๆนะครับ เห็นไหมกลมๆให้ตรงร่อง เสร็จแล้วกดนะครับผมแล้วก็ดันเข้าไป นี่แบบนี้ ก็สำหรับวิธีการถอดชิลก็มีประมาณนี้ครับ